บโยธินจัดให้ครับ คลิปนี้พี่โยจะมารีวิววิธีการเล่นการใช้งานตัวโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นตัว F167 ไซส์ใหญ่จัมโบ้มอเตอร์ brushless นะฮะมันใช้งานยังไง เดี๋ยวทำให้ดูเลยครับ มาเลยครับมาแกะกันเลยครับ รุ่นนี้นะครับจะมีกล่องแล้วก็ด้านในนะฮะจะมีกระเป๋ามาให้นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะจะได้เป็นตัวไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยนะฮะนี่นะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะฮะนี่โอ้โหนะฮะชุดนี้จะเป็นลาย Kevlar นะฮะแล้วก็จัดโปรตอนนี้คือให้แบตเตอรี่โดรนถึง 3 ก้อนครับ อุปกรณ์นะฮะแบตเตอรี่ 3 ก้อนนะครับรีโมทคอนโทรลก็จะมีแบตเตอรี่รีโมทให้พร้อมเลย คือพร้อมเล่นเลยนะครับ ตัวนี้นี่นะฮะอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตัวโดรนนะฮะนี่คือตัวโดรนโอ้ไซส์ใหญ่นะครับนี่นะฮะไซส์ใหญ่มอเตอร์จะเป็น brushless นะครับโดรนนะครับ แล้วก็นี่ฮะตัวเซ็นเซอร์โอ้ตัวเซ็นเซอร์ดีมากเลยครับผมเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็นี่ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะฮะถุงซิปล็อกนะครับ จะมีตัวสายชาร์จเป็นหัว USB มีปีกไขควงมีน็อตให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือนะฮะ QR code ให้โหลดโปรแกรมลงหน้าจอครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาประกอบโดรนก่อนนะครับ อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเรามาประกอบโดรนก่อนนะครับตัวโดรนนะจะมี4แกนครับกางปีกออกนะครับ ดันออกได้เลยนะฮะทั้ง4แกนนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ2นะฮะตัวนี้ใส่แบตเตอรี่นะครับผมเคี่ยวอยู่ด้านล่างนะฮะใส่ลงไปครับอย่าลงไปครับที่สุดครับปึ๊บมีล็อกนะฮะ3ตัวนี้นะฮะตัวเซ็นเซอร์นะครับเอาไว้เล่นในบ้านนะครับ ที่แคบๆนะฮะงัดออกจะมีร่องนิดนึงนะครับงัดออกได้เลยนะครับแล้วเซ็นเซอร์ดีมากเลยครับนี่ใส่เข้าไปง่ายๆอย่างนี้ครับผมไม่มีสายนะครับรุ่นนี้ แบบพรีเมียมมากเลยนะฮะใส่ให้ตรงร่องนะครับนี่นะฮะอย่างนี้นะครับโอเคนั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมลองเปิดดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวเปิดปิดสวิตช์อยู่ด้านล่างนะครับ กดค้างนะครับถ้าเปิดแล้วมีเสียงอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับแบตเตอรี่ใช้ได้แล้วนะครับโอเคนะฮะตัวนี้2ครับผมรุ่นนี้นะครับตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ชาร์จเนี่ยเวลาชาร์จไฟจะมีหัว USB อย่างนี้ให้นะครับเราก็ชาร์จกับปลั๊กโทรศัพท์ที่มีหัว USB นะฮะช่อง USB เสียบนะครับเวลาชาร์จนะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับเวลาเสียบกับปลั๊กไฟนะครับที่มี USB นะฮะมันจะมีไฟติดตรงนี้ครับ ตรงนี้นะเป็นไฟสีแดงนะครับถ้าเกิดเต็มมันจะดับลงไปนะฮะแสดงว่าใช้ได้แล้วครับผมอ่ะโอเคนะครับขั้นตอนนี้3นะครับตัวรีโมทคอนโทรลนะฮะรุ่นนี้เรามีแบตเตอรี่รีโมทให้พร้อมแล้วคือพร้อมเล่นเลยนะครับโอเคนะครับอุปกรณ์จัดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะฮะ4นะครับทีนี้หลายๆคนนะครับบอกว่าถ้าเกิดเปลี่ยนใบพัดเปลี่ยนยังไงนะฮะทุกคนเข้าไปดูครับผมนะครับให้สังเกตตรงนี้นะฮะใกล้ๆนะครับมันจะมีเขียนบอกนะครับว่า A นะครับเป็นใบพัดใบ A นะครับแล้วก็ใบ B เห็นไหมฮะใกล้ๆเห็นไหมครับใบ B นะฮะเวลาเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนให้ถูกใบนะครับมันจะมีเขียนบอกนะฮะใบ B นะแล้วก็ใบ A นี่ฮะใบ A นะฮะ A B นะครับถ้าจะเปลี่ยนฝั่ง A คุณต้องเอาใบพัดฝั่ง A มาเปลี่ยนนะครับมันจะเหมือนกันถ้าเอาฝั่ง B ไปใส่นะครับมันจะบินไม่ขึ้นนะฮะถ้าเปลี่ยนใบพัดผิดใบบินไม่ขึ้นนะครับผมโอเคนะฮะอ่ะขั้นตอนต่อไปนะฮะเราจะมาโหลดโปรแกรมลงหน้าจอครับผมไปเลยครับตอนนี้นะฮะจะเป็นการโหลดโปรแกรมลงหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะฮะอันดับแรกโทรศัพท์ต้องมีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับเวลาโหลดเข้ามาเลยครับเดี๋ยวโหลดให้ดูนะครับ ก็จะมีนะครับนี่ QR code นะฮะใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android ใครใช้โทรศัพท์ iPhone นะฮะโหลดตัวนี้ครับสแกนตัวนี้นะครับ iOS แต่ถ้าเกิดเป็นAndroid แนะนำให้สแกนตัว Google Play นะครับทีนี้ผมจะใช้ตัว Android ในการโหลดนะครับ อันดับแรกนะฮะเอาง่ายสุดเลยนะฮะง่ายสุดไปที่แอปสีเขียวครับ แอปสีเขียวเลยนะ ฮะนี่ครับเข้าแอปสีเขียว เข้าหน้าหลัก เพิ่มตรงคนบวกนะครับตรงนี้แล้วก็เห็นไหมฮะ QR code แตะเข้าไปปุ๊บนี่นะฮะจะมีตัวสแกนเห็นไหมครับ เราก็สแกนลงไปแบบนี้ครับนี่เขาจะมีลิงก์ขึ้นมานะครับแตะที่ลิงก์ครับปึ๊บ นี่ครับตัวนี้นะฮะชื่อ Wi-Fi UAV ถ้าเกิดใครจะโหลดจากPlay Store หรือ App Store นะฮะพิมพ์ค้นหา Wi-Fi UAV ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะเอาทางลัดนะฮะทีนี้กดติดตั้งครับ นะฮะสักครู่นะฮะรอดำเนินการนะครับ ไว้ทีหลังอันนี้นะครับนี่ฮะกำลังโหลดนะครับโหลดไม่นานนะครับตัวนี้แป๊บเดียวครับ นี่นะฮะเกือบครึ่ง40 ฝาแล้วนะครับแป๊บเดียวเอง50 ฝาแล้วนะครับ ง่ายนะครับตัวนี้70แล้วครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับ80แล้วนะครับ90ครับ โอ้มาแล้วครับ99 100% เต็มครับผม นะฮะ นี่นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวให้เขา สรุปก่อนนะครับ นะฮะ ให้เขาเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม นะฮะโอเค นะครับนี่คือการติดตั้งนะครับการโหลดโปรแกรมลงหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะฮะมาแล้วครับเป็นแถบสีน้ำเงินแล้วนะฮะเปิดเข้าไปดูครับนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาโหลดแอปครั้งแรกนะฮะเราต้องกดนี้ฮะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเพื่ออะไรครับเป็นการยอมรับนะฮะเพื่อที่จะเวลาถ่ายภาพและวิดีโอเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาจะบันทึกภาพลงคลังภาพแล้วก็นะฮะของเราอัตโนมัติเลยนะฮะโอเคครับขั้นตอนต่อไปนะฮะจะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเดี๋ยวทำให้ดูครับตามมาเลยครับขั้นตอนนี้นะฮะจะเป็นการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi จากโดรนเข้าสู่โทรศัพท์มือถือนะฮะทีนี้เพื่อนๆถามว่าเฮ้ยพี่โทรศัพท์ผมไม่มีเน็ตนะฮะเวลาเอาออกไปเล่นกลางแจ้งเนี่ยไปเล่นกลางสนามริมทุ่งนาริมเขาเนี่ยริมทะเลเนี่ยมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ไหมไม่ต้องนะครับตัวโดรนจะปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับเราใช้โทรศัพท์รับสัญญาณ Wi-Fi ทำยังไงเอามาดูครับผมอันดับแรกนะครับเปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์โดรนนะฮะ วางกับพื้นนะครับ ตัว F167 นะครับล็อตใหม่มานะครับ แต่ตัวล็อตนี้มานะครับ เราต้องเปิดระบบเซ็นเซอร์เองนะฮะอันนี้มันจะไม่ลิงก์กันแล้วนะครับเห็นไหมฮะเราต้องดันคันโยกซ้ายขึ้นสุดหนึ่งทีและลงให้สุดอีกหนึ่งทีนะครับเป็นระบบ safe นะครับแบบนี้ นะครับเวลา เซ็นเซอร์เสร็จนะฮะ calibrate ครับ กดเฉียงนะฮะสองข้างนะครับมา45องศาพร้อมๆกันอย่างนี้นะครับนี่นะฮะจะมีเสียงและไฟกระพริบนะครับทีนี้ก็กด auto บินได้เลยนะครับ นี่ครับแบบนี้ โอเคนะครับเซ็นเซอร์นะครับเหมือนเดิมนะฮะ สแกนพื้นยังเหมือนเดิมอยู่นะครับโอเคนะครับลองทำดูครับ ทีนี้นะฮะ3ครับเรามานี่เลยนะ เราไปที่ตั้งค่าคือเข้าที่ Wi-Fi นะฮะหรือใครจะกดเข้าที่ Wi-Fi เลยก็ได้นะฮะเข้าทำการเชื่อมต่อ นะครับแล้วก็กดที่ Wi-Fi ครับตัวนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเขาจะมีตัวรหัส Wi-Fi ขึ้นมามาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ FLOW-8K ตัวนี้เป็นตัวกล้องอัปเกรดมานะครับ กดทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ นี่นะฮะเดี๋ยวรอตรวจสอบสักครู่นะครับ ไม่นานนะครับ ขั้นตอนนี้ นะสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเขาจะมีคำสั่งให้เรากดนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะกำลังโหลดอยู่นะครับ โหลดเรียบร้อยนะครับเขาจะขึ้นว่าเชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะอย่างนี้ใช้ได้แล้วครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ โปรแกรมที่เราโหลดไว้นะที่หน้าจอเลื่อนไปครับหลังสุดนะครับ นี่นะฮะหน้าตานะครับ Wi-Fi UAV เอาแตะเข้าไปครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นตำแหน่งให้นะครับเราก็บอกว่า ขณะใช้แอปนี่อนุญาตนะครับต้องอนุญาตทุกครั้งนะฮะอนุญาตนะครับเพื่อเวลาถ่ายภาพและวิดีโอเขาจะโหลดลงโทรศัพท์ให้เราเลยทีนี้ต้องการดูภาพกดที่ตัว Start ครับผม นะภาพมาแล้วนะครับทีนี้นะครับมันจะมีตัวบังคับหน้าจออยู่เห็นไหมครับเพราะตัวนี้สามารถบังคับผ่านสมาร์ทโฟนมือถือได้ด้วยเรากดเอาหน้าจอออกนะฮะเพื่อดูภาพเต็มๆก็กดที่ตัวรูปเครื่องบินได้เลยแบบนี้เห็นไหมครับนี่คือภาพของโดรนนะฮะอันนี้คือภาพของโดรนนะครับ นี่นะฮะ ได้แบบนี้เลยนะฮะทุกคน นี่นะครับ แบบนี้นะฮะนี่คือภาพของโดรนนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเค ขั้นตอนต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้รีโมทกันวิธีการเล่นแบบไหนครับมาเลยครับครับขั้นตอนนี้จะเป็นวิธีการใช้งานนะฮะใช้กับตัวรีโมทเลยนะฮะเอามาครับ นี่นะครับอันดับแรกนะครับโทรศัพท์เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามีที่วางโทรศัพท์มือถือนะฮะดันขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่นะวางอย่างนี้นะครับดันขึ้นนะฮะทุกคนปึ๊บ ให้ตรงล็อกนะครับอย่าให้ตรงกับตัวปุ่มนะฮะอ่ะขั้นตอนนี้นะครับเราจะลองบินดูนะฮะรุ่นนี้จะเป็นตัวระบบออโต้นะครับบินขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก่อนบิน calibrate โดรนทุกครั้งการ calibrate โดรนให้กดนะฮะเป็นเข้ามาฝามือคู่เลยนะฮะทะแยง45องศาแบบนี้นะทุกคนดูนะครับ นี่นะครับมันจะมีเสียงแล้วเขาจะมีไฟกระพริบที่ตัวโดรนนะครับหยุดเราก็ปล่อย นะฮะเอาดูอีกทีนะครับ อยู่ดูงี้ดีกว่าครับกดเป็น45องศานะฮะ อย่างนี้นะครับเข้ามุมนะฮะอย่างนี้นะฮะทุกคนโอเคนะฮะแล้วก็ปล่อยนะครับนี่คือการ calibrate โดรนครับผมตรงนี้นะฮะอ่ะตัวต่อไปครับเวลาบินขึ้น เห็นตัวนี้ไหมครับลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงตัวนี้คือบินขึ้น auto กับบินลงอัตโนมัตินะครับเวลากดบินขึ้นกดตุ่มนี้หนึ่งทีครับ ดูนะฮะใบพัดทำงานตัวโดรนจะบินขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นะฮะอ่ะทีนี้ ต้องการลงจอดนะฮะต้องการลงจอดเรากดตุ่มนี้อีกหนึ่งทีปึ๊บ เราก็หารันเวย์นะฮะค่อยๆบังคับทิศทางถึงพื้นเขาจะดับเครื่องยนต์เองอัตโนมัตินะครับเอาโอเคนะฮะตุ่มนี้ได้แล้วนะครับเอามาทีนี้ดูอีกหนึ่งทีนะครับบินขึ้นนะครับทุกคน ดูโดรนด้วยนะครับเห็นนะฮะเห็นไหมเอ่ยกดหนึ่งที ปึ๊บบินขึ้นอัตโนมัติปึ๊บ นะฮะโดรนบินขึ้นนะครับเอามาด้านนี้นิดนึงครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับมา ดันขึ้นครับทีนี้ต้องการระดับความสูงนะครับผมเวลาโดรนบินขึ้นมาเนี่ยเขาจะล็อกระดับอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆเมตร20เมตร50ประมาณนี้นะครับบวกลบนะครับถ้าต้องการความสูงเพิ่มนะฮะคันโยกด้านซ้ายเห็นไหมครับดันขึ้นครับ ปล่อยมือเขาจะล็อกระดับ ถ้าเรากดค้างขึ้นอย่างเดียวมันก็ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ นะฮะทีนี้ต้องการให้มันต่ำลงนะฮะกดคันโยกด้านซ้ายลง ถ้าพอแล้วปล่อยมือครับเขาจะล็อกระดับการบินให้เราเห็นไหมดันขึ้นปล่อยมือล็อกดันขึ้นปล่อยมือล็อกดันลง ดีดมือออกล็อกระดับการบินเห็นนะฮะอ่ะทีนี้ทำอะไรได้อีกครับถ้าเรากดมาด้านซ้ายสมมติกดมาด้านซ้ายนะฮะสังเกตที่โดนนะฮะเขาจะหมุนหัวครับ นะหมุนลำตัวนะฮะดูนะครับนี่ครับแบบนี้ หมุนลำตัวแบบนี้นะครับ ปึ๊บปล่อยเขาก็หยุดเห็นไหมฮะ ถ้าเรากดไปด้านขวานะครับ เนี่ยปล่อยมันก็หยุดนะครับเอาดูนะฮะทุกคนนี่นะครับถ้าเรากดค้างมันก็หมุนอย่างนี้นะฮะปล่อยปุ๊บเขาก็หยุดครับผมเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับสรุปนะครับเอามานะฮะรุ่นนี้ตัวนี้คันโยกนะฮะขึ้นสูงปล่อยล็อกลงต่ำปล่อยหมุนหัวซ้ายหมุนหัวขวาเห็นไหมครับโอเคนะฮะอ่ะคันโยกที่สอง คันโยกที่สองคืออะไรนะฮะตัวนี้คือบังคับทิศทาง ถ้าเดินหน้ากดค้างเดินหน้ากดค้าง ปล่อยหยุดเห็นไหมครับ ถอยหลังกดค้าง ปล่อยหยุด บินไปด้านขวาอย่าตั้งลำตรงๆบินไปด้านขวา ปล่อยหยุดเห็นไหมครับบินมาด้านซ้าย ปล่อยหยุด ขวา ซ้ายเห็นไหมครับขวา เดินหน้ากดค้างไปเลยนะฮะกดค้างเลยนะครับนี่คือเดินหน้าเราต้องกดค้างอย่างนี้ปล่อยก็หยุดนะครับถอยหลังมาครับผม นี่นะฮะ ก็คือสามารถหมุนหัวควบคู่ไปด้วยนะฮะแล้วก็นะฮะโฉบได้360องศานะครับแล้วแต่เราจะเล่นนะฮะลองฝึกเล่นดูก่อนนะครับแบบนี้นะฮะมันจะหมุนได้รอบเห็นไหมครับ โอเคนะฮะทีนี้นะครับ นี่คือคันโยกบังคับทิศทางนั่นเองนะฮะต่อไปนะครับ ตัวโดรนรุ่นนี้จะมี speed ความแรงให้ถึง3 speed ถ้าเรากดขึ้นมาอันดับแรกคือ speed 1 speed ที่1นะครับ แต่ต้องการความแรงเพิ่มมากกว่านี้เห็นไหมครับตัวรูปเข็มไมล์อย่างนี้ ถ้ากดอีกหนึ่งที มีเสียง2 กิ๊กนี่คือ speed 2สามารถต้านลมได้ดีขึ้นครับ speed 2นะฮะนี่ฮะ speed 2ถอยหลังครับ speed 2นะครับแรงขึ้นเห็นไหมครับว่าตัวโดรนจะโยกค่อนข้างแรงขึ้นครับปล่อยมันก็นิ่งนะครับเพราะว่าเขาจะมีระบบ เซ็นเซอร์สแกนพื้นช่วยด้วยนะครับรุ่นนี้3แรงกว่านี้ speed 3ครับ กดอีกหนึ่งทีเห็นไหมฮะไปเลยครับ speed 3พุ่งครับ นี่ฮะพุ่งพรวดเลยไหมครับ speed 3นี่คือ speed ที่3นะครับปุ๊บเบรกอีสนะฮะ เบรกทีกดถอยหลังทีหนึ่งนะฮะถ้ามาแรงเกินไปนะฮะถอยหลังครับ ต้องการเบรกดันเดินหน้าทีหนึ่งแล้วปล่อยนะฮะเดินหน้าครับ ถ้ามาแรงไฟจะชนนะฮะหยุดถอยหลังทีหนึ่งแล้วก็ปล่อยมันจะช่วยเบรกได้ดีขึ้นนะครับผมโอเคทีนี้นะครับขั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ speed ความเร็ว เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะฮะจะเป็นระบบหลงทิศทางนะฮะก็คือบินขึ้นมาแล้วตั้งลำก็คือต้องหันหน้าไปด้านหน้านะครับผมแล้วก็กดตุ่มนี้นะฮะเห็นไหมครับจะมีตัว NSWE นะฮะตัวนี้กดปุ๊บ นะครับทีนี้หลงทิศทางยังไงครับเดินหน้าปกติเห็นใช่ไหมครับทีนี้นะครับถ้าเราสมมติว่าเราบินไปกลางแจ้งเรามองไม่เห็นนะฮะ ด้านข้างทีนี้เรามันหันข้างเห็นไหมครับกดเดินหน้าด้านข้างก็กลายเป็นเดินหน้าเหมือนกันเห็นไหมครับ ถอยหลังครับนี่ฮะด้านข้างกลายเป็นถอยหลังไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะเดินหน้าถอยหลังจะฝั่งไหนก็ตามนะฮะตัวนี้นะฮะถ้ากดเดินหน้าฝั่งนั้นจะกลายเป็นเดินหน้าทีครับเนี่ยเกิดเดินหน้าอยู่ด้านหลังกลายเป็นเดินหน้าครับถอยหลังครับ ขวาเห็นไหมฮะซ้ายถึงเอียงนะฮะก็จะกลายเป็นเดินหน้าแล้วถอยหลังไปเลยนะครับตัวนี้เดินหน้าครับนู่นนะฮะปึ้มนี่ครับปล่อยเห็นไหมฮะ ถอยหลังมาเห็นนะฮะถอยหลังไฟจะกระพริบนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเอาโดรนกลับมาได้แล้วนะครับเรากดอีกหนึ่งทีปึ๊บเพื่อหยุดไฟจะหยุดกระพริบนะครับทีนี้เราก็เล่นปกติครับ เล่นกระปุกฮะปกตินะฮะหน้า หลังซ้ายขวานะครับเวลาเล่นโดรนให้ยืนอยู่ด้านหลังโดรนแบบนี้นะฮะอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับตัวนี้ทีนี้ตัวนี้เขาจะมีระบบนะครับเข้ามาหน่อยเห็นไหมครับ360องศาตัวนี้คือตีลังกาซ้ายกับขวานะครับกดหนึ่งทีต้องการตีลังกาขวาแตะบังคับคันโยกไปด้านขวาหนึ่งทีครับ โดรนจะตีลังกาตีลังกาซ้ายแตะ360หนึ่งทีกดคันโยกมาด้านซ้ายหนึ่งทีแล้วปล่อยเห็นไหมครับเขาตีลังกาให้จะกดกี่ทีก็ได้นะครับอ่ะขั้นตอนนี้ผ่านไปและทีนี้นะครับ ตัวโดรนลำนี้จะมีระบบเซ็นเซอร์นะฮะหมายความว่าเซ็นเซอร์นะครับเห็นไหมครับเซ็นเซอร์กันชนอันนี้เหมาะสำหรับเล่นที่แคบหรือเล่นในบ้านนะฮะถ้าต้องการเปิดให้กดตัวนี้หนึ่งทีครับ ถ้าตัวโดรนเข้าไปใกล้กำแพงนะฮะเขาจะมีไฟกระพริบมันจะดันตัวเองไว้ เขาจะดันตัวเองไว้นะครับไม่ให้เข้าใกล้กำแพงนะครับถ้าต้องการกดหยุดกดอีกหนึ่งทีครับผม รุ่นนี้เห็นไหมครับมีกล้องเขาสามารถปรับหน้ากล้องไฟฟ้านะฮะที่ตัวรีโมทคอนโทรลได้เลยครับต้องการปรับหน้ากล้องลงเห็นไหมฮะลูกศรรูปกล้องชี้ลง กดครับกล้องปรับลงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะกล้องปรับลงฮะ90 องศานะฮะต้องการปรับขึ้นครับ กดนะฮะกล้องขึ้นครับ นี่นะครับ ต้องการองศาไหนนะฮะเราก็ปรับได้เลยครับผมเห็นไหมครับปรับขึ้นมาแล้วประมาณนี้เลยนะครับอ่ะโอเคทีนี้นะครับเราต้องการถ่ายภาพแล้ววิดีโอเห็นไหมครับตัวนี้ เห็นเป็นรูปกล้องไหมครับ กดหนึ่งที ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกดที่ตัววิดีโอครับ นี่นะฮะมันจะขึ้นสีเขียวนะครับแล้วเขาก็จะมีวินาทีขึ้นครับผม นะฮะ นี่ครับด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะครับนี่ฮะด้านนี้แดงๆนะฮะขึ้นอยู่นะครับอันนี้คือถ่ายวีโออยู่นะครับตอนนี้ นี่นะฮะถ่ายวีโออยู่นะครับ จะดันขึ้นไปนะครับเพิ่มความสูงขึ้นไปหน่อยนะฮะ จะได้เห็นนะครับเห็นโดรนด้วยนะฮะปึ๊บนี่นะครับ ปรับหน้ากล้องนะฮะต้องการกล้ององศาไหนเราก็ปรับได้เลยนะครับทีนี้นะฮะแสงนะครับผมอยู่ที่องศาแล้วก็อยู่ที่มุมด้วยนะฮะมุมอับแสงมันก็อับแสงนะครับถ้าเป็นมุมที่ นะครับค่อนข้างมีแสงสว่างนะครับภาพมันก็สว่างนะครับมันก็จะชัดขึ้นนะครับผมเพราะตัวนี้ตัวกล้องอัปเกรดมาให้แล้วนะฮะ ดันขึ้นอีกหน่อยนะฮะอย่าดูครับ นี่นะครับเห็นไหมครับผมปล่อยปุ๊บเขาจะล็อกระดับนะครับผม เห็นไหมฮะ รุ่นนี้เขาจะมีตัวระบบเซ็นเซอร์สแกนพื้นนะฮะช่วยกันลมให้อัตโนมัตินะฮะทำให้ตัวโดรนนิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดมันไหลนะฮะไหลอย่างนี้เราก็คือ กดที่ตัว balance นะฮะกันลมเอานะครับ ถ้ามันนิ่งแล้วเราก็ไม่ต้องกดถ้าเจอลมแรงเราก็กด balance นะฮะแต่ง balance กันลมเอานะครับนี่ฮะนี่คือกล้องครับผมเห็นไหมฮะกล้องครับ สามารถปรับหน้ากล้องตามที่ต้องการได้เลย นะฮะอ่ะทีนี้ลงจอดนะครับมากดหนึ่งทีปึ๊บมาเลยครับลงจอดแล้วนะครับ มาแล้วนะฮะ ก็เล่นไม่ยากนะครับ ตัวนี้ระดับความสูงนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 เมตรนะครับ ระยะความไกลนะครับอยู่ที่ วงล้อมนะฮะ300 เมตร control ขอโทษนะครับ ระดับความไกลนะฮะวงล้อมอยู่ที่ 200 เมตร control นะฮะในรัศมีวงล้อมนะครับผมนี่คือวิธีการเล่นโดรนนะฮะของตัว F167 นะฮะเอาปิดกล้องครับ หยุด VO ก็กดอีกหนึ่งทีครับผมนะขาวแล้วดับแล้วครับผมนี่ครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมอ่ะใครที่เป็นมือใหม่นะครับ แนะนำเลยนะฮะคนที่เป็นมือใหม่ตัวนี้เล่นง่าย เพราะว่าเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์กันชนสีทางเวลาเล่นในบ้าน และที่ง่ายสุดๆก็คือนะฮะเขามีระบบเซ็นเซอร์สแกนพื้นนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวโดรนจะลอยตัวนิ่ง ช่วยให้ความนิ่งมากขึ้น ให้เล่นง่ายมากขึ้นครับผมตัวนี้นะครับ ก็แนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับ เล่นแรกๆ เล่นต่ำๆใกล้ๆตัวเองไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการหายนะครับ แล้วก็การหล่นไกลนะครับผมโอเคนะครับ ฝากไว้นะครับทุกคนนะฮะใครสนใจก็นะฮะสั่งได้เลยนะครับผมโยธินจัดให้ครับ สวัสดีครับ